จะมาเล่าถึงการเดินทางหลังทำเลสิกและ ReLEx SMILE ว่าเราสามารถขับรถขึ้นเครื่องบินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ในการรักษาสายตานั้นบางทีผู้คนก็เข้ามาทำจากต่างจังหวัดหรือว่าจากต่างประเทศนะคะ บางครั้งการเดินทางนั้นจะเดินทางกลับในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นในแต่ละวิธีเรามีคำแนะนำที่แตกต่างกันว่าคุณสามารถขับรถได้เองเมื่อไหร่ คุณขึ้นเครื่องบินได้ยังไงนะคะ ในแง่ของการขึ้นเครื่องบินนั้นไม่มีปัญหาเลยสักวิธีนะคะ จะเป็น PRK จะเป็น Lasik จะเป็น relexsmile เนี่ยคุณสามารถขึ้นเครื่องบินได้ เพราะว่าในการผ่าตัดนั้นเนี่ยไม่ได้มีการที่จะใช้แก๊สหรืออะไรที่ทำให้เกิดการขยายและทำให้บินบนฟ้าไม่ได้นะคะ ส่วนการขับรถนั้น PRK แน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าเขาจะเจ็บมากอยู่ 3 วันนะ PRK ไม่สามารถขับรถได้ในวันแรกแน่ๆ ส่วนเลสิกและ ReLEx SMILE นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าค่าสายตาในวันแรกเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะพอที่จะขับได้อย่างสบายตา แต่อย่างที่เรารู้กันนะคะ เรื่องของการขับรถนั้นเนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัว เป็นความรู้สึกมั่นใจหรือไม่มั่นใจเฉพาะคน หมอก็เลยแนะนำว่าส่วนใหญ่คนไข้จะสามารถขับรถได้ตั้งแต่วันแรก แต่ให้ดูความมั่นใจในการมองเห็นณวันแรกของเราค่ะ ในการทำเลสิกการมองเห็นวันแรกจะชัดกว่าวิธี ReLEx SMILE ในขณะที่วิธี ReLEx SMILE นั้นเนี่ยอาจจะยังเห็นเป็นฝ้าหมอก ถ้าฝ้าหมอกเยอะแล้วไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งขับแต่ถ้าในเลสิกนั้นส่วนใหญ่ก็จะขับได้เลยนะคะ ส่วนในการขับรถในเวลากลางคืน ก็จะยิ่งขอให้ค่อยๆมองไปใหญ่เลย เพราะว่าในการรักษาสายตานั้นบางทีอะค่ะ เราจะเกิด night glare หรือการมองเห็นแสงจ้าในเวลากลางคืนได้ ซึ่งพวกนี้บางครั้งเนี่ยจะดีขึ้นมาหลัง 3 เดือน ความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญทั้งการขับรถตอนเช้าและตอนกลางคืน เราค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆมองตัวเราว่าเราสบายใจตอนไหนถึงค่อยเริ่ม การขับรถค่อยๆไปทีช้าๆก่อนแล้วค่อยเร็วตามสปีดของเรานะคะ ส่วนการขับรถกลางคืนที่จะไม่เห็นแสงจ้ากลางคืนนั้น บางทีต้องรอ 3 เดือนให้ได้ และเมื่อมั่นใจแล้วจึงค่อยลุยนะคะ ค่อยๆดูไปค่ะ สรุปแล้วการขึ้นเครื่องบินสามารถทำได้เลยในการรักษาสายตาทุกวิธี ถ้าทนเจ็บได้ใน PRK ก็ขึ้นได้เลยนะคะ ส่วนการขับรถนั้นทำได้ แต่ขอให้ดูความสบายใจ ความสะดวกใจ และความมั่นใจของเราเพื่อความปลอดภัยที่สุดเลยนะคะ